ไม่เล่น Battlefield นานครับก็ <coughs> เข้ามาเล่นสักนิดสักหน่อยนะ โอ้ก็ ยังกระตุกอยู่เหมือนเดิมนะ โอ้เย โอ้เย โอ้เยเฮ้สวัสดีโอ้ยโดนยิงเดี๋ยวพี่เดี๋ยวเฮ้ยเอ้ยอย่าทำอะไรหนูอย่าทำอะไรหนูโอ้ยโอ้โหไหนดูปิงซิโอเคปิงห้าสิบใช้ได้อยู่ใช้ได้ใช้ได้ อย่าทำร้ายหนูกันสิคะเอาไอ้เชี่ยเอ้ยมึงยิงกูทำไมยิงเหรอใครยิงวะเออโอ้ย โถ เอาตายเฉย โอเค ก็เหมือนว่าเมื่อกี้จะได้ dot มา <coughs> dot reflect นะ dot reflect ก็จะมีเป็นแบบนี้เป็นจุดๆแบบนี้นะครับ เป็น dot ระยะใกล้ถึงกลางนะครับ อืมโอ้ยทำไมมันกระตุกอยู่วะ เฮ้ย เย้ได้คิวด้วย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวลองใจเย็นก่อนครับวู่วามไม่ได้ครับตอนนี้ผมกำลังวิ่งไปแล้วครับผมตอนนี้จะเจอศัตรูหรือเปล่าโอเคศัตรูหนึ่งตัวครับถอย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 เยอะๆกูโดนเองกูโดน <laughs> เอฟ สองพัน ผมปรับวิดีโอแป๊บหนึ่งครับอืม ทำไมมันแหลกอย่างวะ ไหนลองปรับเออลองปรับเป็น เอส เอส เอ ศูนย์อะไรนี่ดิลองดูนะ ไป เล่นกันต่อเลย เออแม่งก็ลดความแหลกลงมาได้ในระดับหนึ่งนะครับเออดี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  เอ้ยโจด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  เฮ้ย ด้านสุดนู้น sniper หรือเปล่า เห็นแวบๆคุณโอ้โห เอฟ สองพัน ตุยหลังเรา ไม่ได้เลยครับผมจะเปลี่ยนไปเล่นอ่า เปลี่ยนปืนเปลี่ยนปืนเปลี่ยนเป็นเล่ม F F สองพันครับปืนที่คุ้นเคย โดนอะไรยิงเนี่ยโอ้โหใจเย็นครับพี่ ตายแล้วเออเดี๋ยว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  ไม่ได้ไม่ได้สู้กับมันตรงๆไม่ได้ เฮ้ยมีคนมาทางซ้ายนี่หว่า ใจเย็นครับใจเย็นครับผู้วางไม่ได้ครับ วู้ เอาไงดี ว่ายน้ำไปก็ไม่ไม่ปลอดภัยเท่าไหร่ โอเคเก็บได้แล้วอีกหนึ่งตัว headshot ด้วยเฮ้ย ตายตายตายวู้ สามตัวสามตัวแล้วสามตัวแล้ว ใจเย็นใจเย็นผู้วางไม่ได้ออกไปนี่โดนเปล่าวิ่งไปแล้ววิ่งไปแล้วโอเคตอนนี้เราต้องการกระสุนครับกระสุนเล็กหนึ่ง magazine สุดท้ายแล้วกล่องกระสุนอยู่ไหนวะนี่เชียยิงไม่โดนอีกไล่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 ดีไล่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 ดีกล่องกระสุน ใจเย็นครับใจเย็นครับ <laughs> ไอ้เชี่ย รู้สึกว่าผมจะเข้ากับ เอฟ สองพัน ได้ดีที่สุดแล้วมั้งเนี่ยนะ ตั้งแต่เล่นมานะครับมันก็เป็นปืนที่ดีปืนหนึ่งแล้วเล่นกันกี่ตัวเนี่ย หนึ่งพัน ตัวโอ้โหอะไรล่ะครับ มันก็เป็นปืนที่ดีปืนหนึ่งนะครับแต่ผมก็ไม่เข้าใจว่าทำไมเขาถึงโหวตให้ เอ อี เค เป็นปืนที่เจ๋งที่สุดในสาย Assault นะผมใช้แล้วไม่ค่อยถนัดอ่ะหรือเป็นเพราะผมไม่เข้ากับปืนเองหรือเปล่าโทษปืน <laughs> เดี๋ยวนะอย่ายิงผมนะอย่านะเติมเลือดอยู่นะอย่าเข้ามานะเว้ย ได้ยินเสียงจากทางขวามาแล้วใส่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  double kill วะโถ่ไอ้เหี้ยโอเคคนละตัว โอเคโอเคได้ได้อยู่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 อย่าครับอย่าทำผมครับขอร้องครับ ความเกรงใจเป็นสมบัติของผู้ดี มองดู กระสุนเหลือยี่สิบเอ็ดนัดจะเอาอะไรไปสู้เขาจะเอาอะไรไปสู้กับเขาอ้าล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 าชาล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 าโอ้ยิงมั่ว <laughs> โอ้ เซ็งเป็ดเลยเอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่กันชาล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 าชาลาลา in the morning ชาลาลาชาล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 า เฮ้ย เลือดเหลือห้าสิบสองแล้วเอาอะไรไปสู้กับเขาเนี่ย เฮ้ยโจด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 โอเคเยี่ยมอ้า อุ้ยอุ้ยเดี๋ยว shotgun ไล่หลังกูว่าแล้วเหี้ยโอ้ยไม่ใช่ shotgun ว่ะแต่เป็น เอฟ สองพัน น่ะปืนที่มันใช้เมื่อกี้เหมือนคล้ายๆ shotgun นะวะแบบยิงระยะสั้นแล้วผมไม่รู้จักปืนเมื่อกี้เหมือนกัน เฮ้ยโจด ยิงโดนไหมน่ะผมยิงสุ่มมั่วนะครับ ยิงสุ่มมั่วนะครับ อย่างน้อยได้ suppress kill ก็ยังดีเนาะ เดี๋ยวเราลองมาเช็คตรงนี้ก่อนดิเฮ้ยมีใครเปล่าไม่มี โอ้ยโอ้ยจากไหนจากไหนอะไรครับพี่อะไรครับพี่พี่ยิงผมทำไมครับ ไอ้เชี่ยยิงไม่ตายเหรอวะโอ้ยตายเหรอตายเหรอซาร่าอย่ายิงกู มึงยิงอะไรของมึงยิงอะไรของมึงเอาอะไรยิงกูวะ หิวแป๊บหิวแป๊บ หิวแป๊บ ห้าสิบหกสิบเติมเลือดก่อนเติมเลือดก่อนเฮ้ยไอ้เชี่ยกูก็นึกว่าพวกเราโถ่เอ้ยเห็นชื่อมันซ้อนกัน ตายแล้วลองจำชุดแล้วแหละครับอย่างนี้ครับเราเป็นทหารรัสเซียอยู่ครับตอนนี้เราเล่นอยู่ฝั่งรัสเซียอยู่ครับผู้เล่นในห้องก็มีทั้งหมดฝั่งละสิบหก นะครับผม สู้เขาไอ้หนูเฮ้ยหมอบไหมหมอบไหมหมอบไหม มีก็วะโอ้ยแหลกแหลกกระตุกสัตว์ โอ้ยแหลกกระตุกสัตว์โอ้ยอย่าอย่ายุ่งกับดิฉันนะคะไม่ได้นะคะ ช่วยกูด้วยช่วยกูด้วย sniper พร้อมลุยฮึบจ้ะ ฮึบจ้ะฮึบฮึบจ้ะฮึบฮึบจ้ะฮึบ เฮ้ยโจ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 ตายเฮ้ยโจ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 ตาย กระสุนเหลือแปดนัดเสียงจากข้างหลังเราพวกเราวะ นี่ไงนี่ไงเจอตัวแล้ว เอ้าไอ้เหี้ยหายไปไหนวะ <laughs> ตาม sniper ไปหาย โดน เอ เค ยิงว่ะอ่ะเดี๋ยวเราเล่น เอฟ สองพัน เรื่อยๆก่อนครับ ตอนนี้ยังไม่อยากเปลี่ยนปืนครับ มีปืนหลายปืนให้ใช้นะ พอดีเล่นมาก็สักพักหนึ่งแล้วล่ะครับ Battlefield ตายวะ โอเค headshot เยี่ยม เดี๋ยวเดี๋ยวใจเย็นขอ reload แป๊บ ไหนใครจะเอาเอกจะเอาก็เข้ามา เฮ้ย อะไร อะไร โอ้ยเฮียตกใจ โอ้โห โดนลุมแบบนี้ รอดจะแปลกแล้ว นี่ผมเอาปืนนี้มานำเสนอครับ เชี่ยมจะชุบกูทำไมเนี่ย โถ่เอ้ย ผมเอาปืนนี้มานำเสนอครับ เอ็ม สองสี่เก้า ครับ ของสาย support นั่นเอง แล้วจะรู้ว่าความหลวงปืนนี้มันเป็นยังไง มึงอยู่ไหน มึงอยู่ไหน ระดับนี้ต้องเข้าชาร์จแล้วครับ ระดับนี้ต้องเข้าชาร์จแล้ว เอ้ยเชี่ยติด ปืนมันใหญ่ไป <laughs> ปืนมันใหญ่ไปแล้ววะ เออโดนยิงแล้ว โดนยิงแล้ว ทางขวามีศัตรูหรือเปล่า อ๋อ พวกเรานั่นเอง ด้านซ้าย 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 อะไรล่ะครับ อะไรล่ะครับ หลบครับ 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 ผมเป็นสาย support นะครับ ผมต้องวิ่งบู๊ระยะประชิดครับ ปืนนี้มีแรงดีดค่อนข้างมากนะครับ ยิงไม่ค่อยจะแม่นหรอก แต่รัวจริงๆรัวจริง เห็นปะยิงไม่ค่อยจะแม่นเลยต้องเล็งเอาอะครับ ถ้าเกิดยิงแล้วเป้ามันกระจายมากครับ กระสุนมันจะฟิวฟิว ไม่เป็นทิศไม่เป็นทางนะ เราก็ต้องแบบเออใช้ dot เล็งไปด้วยนะครับ เฮ้ยอะไรอะ เสียงมีแสงปืนไฟปืนมาจากตรงนั้น ลงไปเช็คกันหน่อยสิ ลงไปเช็คหน่อยสิ เฮ้ยโจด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 เห็นปะ มันไม่เหมาะที่จะเอามาวิ่งบวกแบบนี้ว่ะจริงๆนะ มันเหมาะที่จะแบบจะตั้งป้อมมากกว่า นะผมว่านะผมว่า เฮ้ยโจดโจดโจด โอ้โห เอส วี เก้าแปด มึงถือมึงถือ sniper rifle มาลงพื้นดินแบบนี้เลยวะ มึงแม่งโคตรใจกล้าเลยวะ นี่ปืนนี้ก็สนุกเหมือนกัน เอ เอส Wall เอ เอส ผมเรียกว่า เอ เอส Wall นะครับ ไม่รู้ว่าชื่อปืนเรียกว่าอะไรนะครับ กระสุนในรังกระสุนใน magazine มีน้อยมากอ่ะ ยี่สิบเอ็ด ใส่ได้มากสุด ยี่สิบเอ็ด นัดเนี่ยครับ มันคือแบบมันน้อยแต่ว่ามันเป็นปืนที่เบาแล้วก็ถามว่าแรงไหมก็ไม่ค่อยแรงอ่ะ แต่ว่ามันดูแบบคล่องแคล่วดีแล้วก็ยิงได้รัวดีแล้วก็ไม่ดีดด้วยนะครับ มีคนขึ้นมาข้างบนนะวะ สงสัยพวกเรา เดี๋ยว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 ผมผมเห็นผมเห็น ผมเห็นผมเห็นผมเห็น ไม่ตายว่ะเชยเซ็ง ผมเห็นอุ้ยเชี่ยมาไงโถ <laughs> เอ้ย มึงโผล่มาจากไหนเนี่ยมึงเป็นใคร มึงเป็นใครกูไม่เกี่ยวกับมึงผมมีปืนอะไรใช้อีกวะ สกา H สกา H ลองดูนะครับลองดูสกา H ดูซิว่ามันจะเป็นปืน ยังไงนะครับยี่สิบเอ็ดนัดเหมือนกันวิ่งเข้ามาท่อนี้เหรอ ท่อนี้นี่หว่า เดี๋ยวขอ reload แป๊บอุ้ยระเบิดมายังไงระเบิดมาจากไหน ระเบิดมาจากไหน หลบนะครับพี่หลบนะครับเฮ้ยจอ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  โอ้แลกกันไปนะครับ ไม่เอาละกลับไปใช้ลองนี่ เอ อี เค เอ อี เค ที่เขาล่ำลือกันเดี๋ยวผมจะลองใช้ดูนะครับ ผมจะลองใช้ดูว่ามันจะเข้ากับผมหรือเปล่าแต่ผมชอบ เอฟ สองพัน ที่สุดแล้วตั้งแต่เล่นมาใช้ เอฟ สอง อู้ยเจ็บชิบหายใช้ เอฟ สองพัน ได้คล่องแคล่วที่สุดนะครับ ตกใจเฮ้ยมีคนวิ่งผ่านเชยเกา รู้ไหมว่าผมทำอะไรผมเกาเกาหูอยู่ครับคันหู เชยเป็นแบบนี้ทุกทีเลยเวลาเกาแล้วแม่งมีคนมาโคตรเซ็งอ่ะ ผมมือผมไม่ได้จับเมาส์ไงเมื่อกี้อะไรเราหลบครับไอ้เชี่ยเอาไม่ตายอีก <laughs> เออมามามาดีๆแล้วดีๆแล้วดีๆแล้วมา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  บวก พวกเรานี่หว่า เสียง shotgun แถวนี้นี่หว่าใครใช้ shotgun วะ เสียงมาจากไหนวะ วิ่งบนสองสามรอบเนี่ยเฮ้ยเชี่ยคน โอเค ด้านซ้ายด้านซ้ายมี มีวะ วันวันระแวงวันวันแล้วตกใจตกใจเฮ้ยคนโจโจโอ้โห ผมว่าเราย้ายกลับไปใช้ เอฟ สองพัน เนี่ยครับ เอฟ สองพัน ของเราอะครับเนี่ยครับมันดูแบบ work มันดูแบบ work กว่าเยอะเลยอะมันดูแบบ work work มากกว่านะ เฮ้ยโจดโจดโจดนี่เป็นไง เอฟ สองพัน ของเรา เอฟ สองพัน ของเรา เอฟ สองพัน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  เอฟ สอง เฮียกระสุนหมดเดี๋ยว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 กระสุนกูหมดเดี๋ยวเดี๋ยวใจเย็นใจเย็น สวัสดีพี่เฮ้ยระเบิดระเบิด วู้ฮู้วู้ฮู้วู้ฮู้เฮ้ยใจเย็นพี่กู reload ช่วยเย้ยไอ้สัส reload กระสุนก็ช้าใช่ไหม เฮ้ย ระยะไกลไม่สู้ระยะไกลไม่สู้เราสู้ระยะกลางกับใกล้นะครับผมยิงระยะไกลไม่ค่อยเก่งนะครับ เนี่ยระยะเนี้ยแพ้ตลอด สู้ไม่ได้ <laughs> ไปต่อครับบูต่อครับกำลังมันครับ หนึ่งพัน คิวผมเล่นจนกว่าผมจะเบื่อโอ้โอ้อย่ายิงผมอย่ายิงผมอ่ะตายแทนเลยวาย ไปละเดี๋ยวค่อยเติมเลือดอีกที เร็วๆๆขอเก้าจมูกแป๊บโอเค จะมีใครมีใครมาวะกูว่าแล้วต้องมีคนมาต้องมีคนมาโอเคไปต่อได้ครับผมเลือดเต็มแล้ว sniper ยิงโดนหัวแล้วกูยิงโดนหัวแล้วเมื่อกี้ใจเย็นครับโถไม่น่าวิ่งกลับมาเลย <laughs> น่าจะวิ่งออกขวาไปเลย นั่นอะไรครับต่อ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  มีปืนพกจะนำเสนอครับ เอ็ม หนึ่งเก้าหนึ่งหนึ่ง ครับเป็นปืนพกที่ผมชอบที่สุดใน Battlefield แล้วครับ ถามว่ามันดีไหมมันก็ดีนะโอเคถ้าเกิดว่าเล่นแบบโหมดปืนพกเนี้ย แต่มันก็เป็นปืนที่ ถามว่าแรงไหมมันก็ไม่แรงมากนะครับแต่ว่ามันนิ่งแล้วก็แม่นยำสุดๆนะครับเนี่ย ปืนเนี้ยครับเนี่ยไม่ต้องใส่ซับไม่ต้องใส่แบบอะไรทั้งนั้นนะครับไม่ต้องติดไฟชงไฟฉายครับ แต่ตอนนี้ผมจะตายแล้วครับเคลียร์เฮียนี่ก่อนกูจะเติมเลือดเฮ้ยระเบิดตกระเบิด ระเบิดใครอ้าวระเบิดกูเองเหรอเนี่ย กูกดระเบิดตรงตอนไหนวะ ว่าเออเลยดิ reload กระสุนหน่อยครับ ไม่มีไม่มี มาแล้วมาแล้วไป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 ข้างหลังข้างหลังโถ่เอ้ย มายังไงวะกระตุกอีตาหาก เป้าหมายของเราคือฆ่าห้าสิบตัวแล้วหยุดอัดนะครับแล้วผมก็จะไปเล่นกับผมเอง <laughs> เฮ้ยโจด วู้ เลือดเหลือน้อยแล้วครับทรหดมากทรหดมากโถ่เอ้ยกระสุนกูน้อยกว่าไอ้เหี้ย ต้องใช้ประมาณแม็กหนึ่งอะครับในการฆ่าคนหนึ่งอะ มันเป็นเพราะผมกากเองครับผมไม่ค่อยยิงแม่นเท่าไหร่อะครับนะ บอกตรง แหลกวะ เฮ้ยมีคนขึ้นมาข้างบนด้วยโอ้ no what the fuck ซ้าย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 เห็นเห็นแวบๆเห็นแวบๆทำอะไรครับพี่ ตื่นตื่นตื่นมาช่วยกันรบก่อนครับ เฮ้ยชิบหายเฮ้ยใจเย็นใจเย็น โถได้แค่ assist ที่เชี่ยกู reload อยู่ เอ็ม สองสี่เก้า ก็เอ้ยไม่ใช่ เอ็ม สองสี่เก้า เอ็ม หนึ่งเก้าหนึ่งหนึ่ง นะครับ มันต้องใช้ ระยะเวลาโอ้โหในการยิงหน่อยนะครับ ไม่ตายหรอกครับยิงอย่างนี้มีที่กั้นนะครับ ผมเป็นคนที่ยิงหัวไม่แม่นยิงเป็นแต่ตัวยิงเป็นแต่ตัวเนี่ยใกล้ๆแบบนี้จะชนะเขาตลอดอ่ะจริงๆนะเวลาถือ เอฟ สองพัน เนี่ย ระยะไกลไม่เคยยิงสู้เขาได้หรอกจริงๆบอกกงกง เฮ้ย โถเอ้ย เอส วี เก้าแปด ไอเช่นนี้เล่น Quick Zoom เหรอวะ แต่ตอนนี้ผมแหลกมากเลยครับ ไม่รู้เกิดจากแหลกเพราะอะไรนะครับหลายๆคนดูไปคงจะเสียอารมณ์นะครับเวลาแหลกนะครับผมก็เสียอารมณ์เวลาเล่นเหมือนกันครับไม่แปลกหรอกครับเพราะผมคือเวลาอัดแฟลชมันก็ต้องกินทรัพยากรเครื่องไปนิดนึงอ่ะ ฮัลโหล เออไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไรออกจากห้องก่อนได้ป่าวพอดีอัดเทปอยู่ เฮ้ยเดี๋ยวสัตว์เอ้ยกูเพิ่งตื่นกูเพิ่งตื่น เฮ้ยโดนระเบิดตายไว้ควาย กูรอดมาได้เอ้ยจะได้เอ้ยหนีระเบิดมาเจอลูกกระสุนปืนไอ้เชี่ยอย่างฮา เฮ้ย ใจเย็นใจเย็นใจเย็นเฮ้ยโอ้เชิดโอ้เชิดพ่อง ห้าสิบตัวยังวะจะได้หยุดอัดสักทีสามสิบเก้าตัวเดี๋ยว ขออีกสิบเอ็ดตัวเท่านั้นครับ อีกสิบเอ็ดตัวเท่านั้นครับ อีกสิบเอ็ดตัวเท่านั้นนะฮะ เล็งเป้าหมายไว้แล้วห้าสิบโอ้โหแหลก แหลกสัตว์ ทำไมแหลกอย่างนี้ทำไมแหลกอย่างนี้ตายซะเอ้ยใจเย็นครับ reload อยู่ครับ reload อยู่ครับแหลกแหลกแหลกสัตว์ มึงตายมึงตายมึงตาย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  ยอมครับ มึงวิ่งเข้าชาร์จกูแบบนี้กูยอมเปลี่ยนปืนแล้วใช้ปืนอะไรดี ที่แน่ๆไม่เล่น sniper แน่นอนครับไม่ไหวครับ พี เก้าสิบ ไง ต้องเจอ พี เก้าสิบ กูแล้วแหละ พี เก้าสิบ ก็เป็นอีกปืนหนึ่งที่ผมชื่นชอบนะครับ ใช้ได้ทุกสายนะครับผมโอ้โหแหลกโอ้โหแหลกแหลกอย่างนี้เสียลมสัตว์เสียลมสัตว์ เสียลมสัตว์ อืม อืมใจเย็นครับพี่ คือเวลาอัดแฟบไปด้วยมันกินทรัพยากรเครื่องมากนะครับผมมากถึงมากที่สุดอะครับไม่ใช่มากธรรมดาครับ แบบมากแบบ มากมากๆอะเนี่ยดูดิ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  นะครับ มันไม่เหมาะเลยครับที่จะ อัดแฟบไปเรื่อยแล้วเล่น Battlefield แบบ multiplayer ไอ้เชี่ย kill ได้กี่ตัวเนี่ยที่กูบวกเมื่อกี้อีกห้าตัวครับอีกห้าตัวครับ อีกห้าตัวเท่านั้นอีกห้าตัวเท่านั้น โอ้ กูยิงโดนใครวะโถ่เอ้ยอีกห้าตัวครับผมต้องใช้ พี เก้าสิบ คิวได้อีกห้าตัวครับแล้วเราก็จะบรรลุครับ เราจะบรรลุภารกิจนี้กัน ไหนใครจะเอา หายไปไหนแล้ววะเมื่อกี้กูเห็นแวบๆอะไรครับตายคู่ตายคู่เลย double kill ดีครับวู้วู้วู้ว้าว เฮ้บัดดี เฮ้บัดดีโยเฮ้ยหลบหลบนะครับหลบนะครับหลบนะครับศัตรูศัตรูอยู่ไหนอะ โน่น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  สาดสาดเข้าไปสาดเข้าไปโดนไม่โดนไม่รู้กูสาดไว้ก่อนกูสาดไว้ก่อนกูหมอบต่ำ สาดสาดไว้ก่อนโดนไม่โดนไม่รู้โดนไม่โดนไม่รู้ไอ้ยี่นี่ตายเลยแย่งแย่งซีนกูอีกแล้ว ไอ้เหี้ยกูแค่ขี้มูกอยู่ อะไรเราอะไรเราอะไรเราเลือดเหลือศูนย์ ไอ้เชี่ยโอ้โห นิดเดียวนิดเดียวครับ สองตัวสุดท้ายครับใช้อะไร เอ ยู จี เดี๋ยวปะเราจะเอา เอ ยู จี วิ่งบูแล้วครับนอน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 โอ้ยระเบิดมาไง รอดแล้ว มึงยิงใครอ่ะโอ้พากูงงไปด้วยเลย มึงนี่มึงนี่นะมึงนี่นะมึงนี่นะ reload แป๊บใจเย็นครับ อีกหนึ่งตัวสุดท้ายอีกหนึ่งตัวสุดท้าย วู้จบเกมจบเกมจบเกม บ๊ายบาย